สวัสดีค่ะทุกคนค่ะโค้ชเอมมาแล้วค่ะ มีคำถามนะคะสำหรับหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าโค้ชขา เราจะรู้ได้ไงว่าฝอคนไหนเนี่ยหรือว่าลักษณะไหนเนี่ยที่จะมาเจอเราแบบจริงๆจังๆเลย ไม่ใช่แค่มาแบบคุยแล้วหายไปสังเกตได้ยังไงคะ ซึ่งนะคะทุกคนค่ะเราสังเกตได้เลยค่ะว่าหนุ่มฝรั่งที่เราคุยอยู่ตอนนี้นะคะ มีโอกาสหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะมาเจอคุณบ้างไหม ง่ายๆ step แรกที่โค้ชเอมจะให้คือ คนที่จะบินมาเจอคุณ หรือมาทำความรู้จักคุณแล้วชอบคุณนะคะ ข้อที่หนึ่งสังเกตได้จากการคุยค่ะมาดาม ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้เจอตัวจริงกัน ไม่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ที่ไทย หรือตอนนี้เขาจะอยู่ที่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศนะคะ สังเกตได้จากการสนทนา ถ้าคนที่เขาอยากจะเจอคุณอยากสานสัมพันธ์ เขาจะมีความกระตือรือร้นมากเลยค่ะ ที่คุยกับคุณชวนคุณคุยนะคะ คือทั้งสองฝ่ายมีความสนใจซึ่งกันและกัน แล้วนะคะ จากนั้นยังไม่พอแค่คุยยังไม่พอนะ มันจะมีความต้องการสิ่งที่สำคัญรู้ไหมคืออะไรคือการวิดีโอคอล สิ่งนี้ขาดไม่ได้ ประเภทที่บอกว่าอ่ะโค้ชจะบอกเลยประเภทที่บอกว่ารัก คิดถึงอยากพบอยากแต่งงาน แต่ไม่เคยวิดีโอคอลไม่เคยที่จะโทรหาการโทรหานะ มันวัดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสแกมเมอร์เนี่ยมักใช้กลยุทธ์คือการโทรหา แต่อ้างสัญญาณไม่ดีไม่ยอมให้เห็นหน้า แต่ว่าผู้ชายเรียวๆนะคะโค้ชเอ็มจะบอกเลย เขาจะอยากวิดีโอคอลหาคุณ อยากเห็นหน้าคุณค่ะ การวิดีโอคอลเนี่ย ถ้าเขาอยู่ต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งเขาอยู่ไทย คือง่ายๆคืออยู่ไกลกันเนี่ย จะค่อนข้างที่จะวิดีโอคอลคุยหากันบ่อยมาก อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สามสี่ ครั้งอะหรือไม่ไม่แบบแทบจะทุกวันหรือวันหนึ่งแบบครั้งสองครั้งเลยนะ อันนี้คือจับสัญญาณให้ดีนะว่า คนที่จะมาเจอคุณน่ะจะเป็นแบบนี้ แล้วนะคะควรจะบอกเลยว่าพอจับสัญญาณนี้ได้นะคะ การจะมาเจอไม่ใช่ว่าโอ้โห ฉันเข้าขายแล้วหนึ่งข้อคอ ทีนี้ คุณต้องดูอีกทีหนึ่งค่ะว่า การคุยเนี่ยค่ะ การคุยเนี่ยค่ะ ข้อที่สองคือตอนนี้นะ เสียงโค้ชเอมจะขึ้นแบบนาโซลคือขึ้นจมูกมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหวัด แต่ว่าก็ไม่พลาดที่จะแนะนำสาวๆ อ่ะ ต่อเข้าเรื่องดีกว่า การคุยเนี่ยจะต้องเป็นการคุยที่ต่อเนื่อง มันมีหลายคู่นะคะ คุยกันแบบนี้แหละโค้ชคอกันมาแบบนี้นะคะ แต่พอหกเจ็ดเดือนตกม้าตายค่ะ ตกม้าตายอะไรรู้ไหมคือ เขาแบบห่างไปเลย แล้วเขาก็ไม่คุยเลยค่ะโค้ชแล้วเขาก็หายไปเลย อันนี้นะคะเรียกว่าการ rapport ของเราทั้งคู่คือไม่เข้ากัน คือโค้ชจะบอกเลยนะ ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษเยอะนะคะ ไม่ถึงกับเยอะหรอก คือถ้าคุณไม่มีศิลปะในการคุยอะ่ะ มันมันง่ายมากที่ที่ต่างฝ่ายมันจะรู้สึกเบื่อกันเร็ว เพราะว่ามันยังไม่เจอตัวกัน แต่การที่มาเจอตัวกันเร็วเท่าไหร่เนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นขึ้น แล้วเรื่องภาษาเนี่ยมันจะไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ทีนี้มาดูอีกทีคือการคุยกันที่ต่อเนื่องเหมือนที่โค้ชเอมพูดเนี่ยแหละ ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องทำแบบนี้มาเรื่อยๆ สองสาม เดือน สี่ห้า เดือน จนกระทั่งนะคะ ข้อที่สาม มี plan ไม่ใช่แค่ plan เฉยๆนะ ฉันว่าจะมาที่เมืองไทย ไม่ใช่แบบนี้ plan ของเขาคือมี plan ชัดเจนโชะโชะโชะคือจะมาวันไหน จริงจังวันนั้น คือบอกเดือนบอกวันชัดเจน บางคนพร้อมจองตั๋วล่วงหน้าด้วยซ้ำค่ะ คือบอกชัดเจน นะคะ บอกวันชัดเจน คู่บางคนนะ คือ plan เลยว่าพอมาถึงอะคุณมารับฉันที่สนามบินได้ไหม แล้วเราจะมาพักที่ hotel นี้โรงแรมนี้ จากนั้นเราจะไปเที่ยวกันต่อที่นั่นที่นี่ค่ะ นี่คือคนที่วางแผนที่จะมาเจอกันแบบชัดเจน ชัดเจนแบบจริงๆจังๆอีกนะคะ ทีนี้พอมาแล้วรู้ไหม คือถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่แน่ใจเลยโค้ชเพราะว่าไม่เคยเดทกับฝรั่งอะไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง โค้ชเอมนะคะ มีหินหยกมงคลที่จะแนะนำสาวๆ คือ คุณเชื่อไหมว่าหินเนี้ย ช่วยโค้ชเอมหลายต่อหลายครั้งแล้วทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายคนอื่นๆอีกมากมายที่บูชาไปคือ เวลาที่คุณเอาหินหยกนี้บูชาจากโค้ชเอมไปนะ คุณอธิษฐาน คุณอธิษฐานในเรื่องของความรักขอให้คุณสมหวังขอให้คุณประสบความสำเร็จ ทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนแปลง จักรวาลรอบๆตัวคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ความโชคดีจะหลั่งไหลเข้ามา ความรักจะหลั่งไหลเข้ามา หินนี้นะคะ ไม่ใช่หินธรรมดา ผ่านการปลุกเสกเจ็ดวันเจ็ดคืน เป็นเมตตามหานิยมขั้นสูง เป็นหินนาคีนะคะ หินหยกมงคลมหาเสน่ห์ เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นหินมหาเมตตามหานิยมค่ะ เมตตามหานิยมขั้นสูง ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox สอบถามแล้ว เอ่อ บูชาได้ รับรองว่าความรักคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ทีนี้นะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่า ผู้ชายที่จะมาเจอเนี่ย เขาจะมีลักษณะแบบนี้แหละ ไอ้ประเภทที่แบบว่าโทรหาคิดถึง แต่ไม่เคยเห็นหน้าเจอหน้า
ไม่อยากเลย
ไม่กล้าวิดีโอคอลเนี่ยค่ะ ร้อยทั้งร้อยโค้ชจะบอกเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแนวสแกมเมอร์ ถ้าฝรั่งที่มีตัวตนจริงๆ จะเป็นลักษณะเหมือนที่โค้ชชะเอมบอกกับคุณเนี่ยค่ะ จะวิดีโอคอลหาคุยสม่ำเสมอ แล้วนะคะ แจ้งวันที่ confirm ชัดเจนว่าจะมาหาคุณวางแผนนู่นนี่นั่น เผลอๆนะคะ มาหาคุณแค่คนเดียว ถ้าเขาบอกชัดเจนขนาดนี้แสดงว่าเขาโอเคกับคุณแล้วค่ะ โค้ชเอมเป็นกำลังใจให้นะคะ